อันนี้พอ ไข่ทางนี้เลยสิ นี่เอาหมูไว้ทางนู้น อันนี้เอฟซี ปรุง เราปรุงเครื่องก่อน เหมือนเดิมเอฟซี แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนั่นแหละ หอยสักช้อนนะเอฟซี อันนี้เอฟซี น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยสักช้อนหนึ่งก็พอ ไม่ใส่เยอะไม่ได้มันเค็ม นี่ซีอิ๊วขาวเอฟซี ตราเด็กสมบูรณ์ สักช้อนหนึ่ง อันนี้เอฟซี ซอสฟ้าเขียว ซอสฟ้าเขียว ภูเขาทอง ลืมไม่ได้ก็คือพริกไทยนะเอฟซี ไม่ต้องใส่พริกไทยพวกนี้ นี่ใส่หน่อยเดียวนะเอฟซี นี่ ต้องใส่เยอะนะ ช้อนนะ ชิมเอานะเอฟซี ช้อนเค็ม น้ำตาลก็ เนี่ย ช้อนกาแฟ ช้อนกาแฟครึ่งนะเอฟซี แล้วก็ผงนัวนะเอฟซี ใส่ไปเลย ทั้งตัว ช้อนหนึ่งเลย แล้วก็มาผัดหมู หมูยังไม่ค่อยสุก เอฟซี เดี๋ยวค่อยลง เราก็เอาบวบลงเอฟซี บวบลงเลย เอาบวบลงเลยเอฟซี เราเอาบวบลงเลย เดี๋ยวมันก็มีน้ำในบวบเลยเอฟซี ไม่ต้องใส่น้ำ บวบมันมีน้ำ เดี๋ยวน้ำมันก็ออก เอาฝามาปิดไว้ก่อน เอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนเพื่อนซี ปล่อยมันก่อนเพื่อนซี เพราะว่ามันจะร้อนใส่โทรศัพท์ ทางนี้ก่อน ไปมาก่อน เก็บของก่อนเพื่อนซี ไว้ให้น้ำสุกก่อน บวบ ผัดบวบใส่หมู หมูสับใส่ไข่นะเพื่อนซี มาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง อันนี้ครับเพื่อนซี ก็จะขอลาเพื่อนซีไปก่อนแล้วนะคะ ฝากเพื่อนซี ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ร่ำรวยทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ทำหากินค้าขายค่อยเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ